สวัสดีครับน้องภูผาครับ
สวัสดีจ้า น้องแตงไทยจ้า
นี่ เฮาเลิกโรงเรียนมา เฮาก็เลย ได้ตำเส้นเล็กมากินครับ
มื้อนี้เฮาก็เลยมากินอยู่ทุ่งเด้อจ้า
มี ตำมีบักหอย
ลูกซิ่ง
เส้นเล็ก ลูกชิ้น
เส้นเล่น
เส้นแล้วก็ บักหุ่ง แล้วก็
แล้วก็
บักหอยแล้วก็บัก
หน่อไม้เด้อจ้า
แล้วก็หน่อไม้เด้อครับ
แล้วก็ข้าว เรามาเริ่มกินกันเลย
เรามากินกันเล ย อืมแซ่บเนอะพูดเนอะ แซ่บเนอะจ๋า อืม
ที่สำคัญ อย่าลืมกินใส่ปากมันค่อยแซ่บเด้อจ้า
กินใส่ปาก อืม อืมแต่แซ่บเนอะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย